สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องความทรงจำในโลกดิจิทัลเราจะอ้างอิงจากบทความความทรงจำดิจิทัลในยุคที่ทุกสิ่งไม่จีรัง คือยุคนี้เนี่ยทุกอย่างมันดูเหมือนจะถูกบันทึกไว้หมดเลยใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลพวกนั้นมันก็เปราะบางมากๆ อาจจะเข้าถึงไม่ได้เลยก็ได้ เรามาดูกันครับว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนวิธีที่เราจำวิธีที่เราลืมไปยังไงบ้าง คือถ้าลองนึกย้อนไปนะครับ สมัยก่อนนู้น การจะเก็บอะไรสักอย่างอย่างคัมภีร์โบราณ หรือว่ารูปถ่ายเก่าๆเนี่ย โอ้โห ต้องใช้ความพยายามเยอะมาก ถ้าเราไม่ตั้งใจดูแลรักษาจริง ๆ นะครับ มันก็หายเลือนไปตามเวลาเลย
ใช่ค่ะ หายไปเลย
แต่เดี๋ยวนี้มันแทบจะกลับกันเลย ทุกข้อความที่เราส่ง ทุกรูปที่เราโพสต์ ทุกไลค์ที่เรากด มันสร้างร่องรอยดิจิตอลเอาไว้ ซึ่งไอ้ร่องรอยพวกนี้มันอาจจะอยู่ไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ กลายเป็นว่าการลืมเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าการจำซะอีก
อืม จริงค่ะ
อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าความคงอยู่ถาวรของข้อมูลดิจิทัลหรือ Digital Permanence
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ อดีตในโลกดิจิทัลของเราเนี่ย มันไม่เคยจางหายไปจริง ๆ นะคะ ลองนึกถึงเคสที่คุณมาจ้าเพรนทิสที่เขาเล่าในบทความสิคะ วิดีโอสมัยเรียนมหาวิทยาลัยตั้ง 15 ปีที่แล้วนู่นมันยังกลับมาส่งผลกระทบตอนที่เธอสมัครงานในปัจจุบันได้เลย
โห 15 ปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นักวิจัยเขาเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า การยุบตัวของเวลาในตัวตนดิจิตอลนะคะ หรือ temporal collapse คือเหมือนกับว่า อดีตมันไม่ได้อยู่แค่ในอดีต แต่มันซ้อนทับอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
พูดง่ายๆก็คือในโลกดิจิตอลเนี่ยแทบจะไม่มีใครได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงเลย อดีตมันตามเรามาตลอดในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
ฟังดูก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีอีกแง่มุมหนึ่งที่ย้อนแย้งกัน แต่ก็น่าสนใจมากๆเลย คือถึงแม้ข้อมูลแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ย มันอาจจะอยู่ได้ตลอดไปก็จริง แต่ว่าระบบที่เราใช้เข้าถึงข้อมูลพวกนั้นนะครับ มันกลับเปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ค่ะ เปราะบางมาก
ลองนึกภาพข้อมูลในเทปแม่เหล็กยุค 80 หรือแผ่น floppy disk ยุค 90 ดูสิครับ ตอนนี้จะหาเครื่องอ่านหรือหาซอฟต์แวร์มาเปิดเนี่ย โอ้โห แทบเป็นไปไม่ได้แล้ว
ยากมากค่ะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณ Trevor Owens เรียกว่าความขัดแย้งของการเก็บรักษา หรือ preservation paradox คือเราบันทึกข้อมูลไว้เยอะ เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยก็ว่าได้
อืม
แต่เราดันเก็บมันไว้ในรูปแบบที่เสี่ยงต่อการเข้าไม่ถึง เพราะเทคโนโลยีมันล้าสมัยเร็วมากๆเหมือนกัน
นั่นสิคะ
คิดคิดดูแล้วมันก็แปลกดีนะครับ
ค่ะ แล้วความขัดแย้งอันนี้มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะ ทั้งในเชิงสังคมแล้วก็กฎหมายด้วย อย่างแนวคิดเรื่องสิทธิ์ที่จะถูกลืมที่ทางยุโรปเขาพยายามผลักดันกันนะคะ
อ๋อครับครับ เคยได้ยินอยู่
พอมาเจอโลกดิจิตอลที่ข้อมูลมันถูกก๊อปปี้ข้ามประเทศข้ามโลกกันได้ง่าย ๆ แค่คลิกเดียวเนี่ย มันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วลองคิดถึงมุมของนักประวัติศาสตร์หรือบรรณารักษ์สิคะ
ครับ
จะเลือกเก็บอะไรดีล่ะ ในเมื่อข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด ทุกอย่างบันทึกได้ต้นทุนก็ต่ำมาก บทบาทเดิมๆที่ต้องมานั่งคัดเลือกว่าอะไรควรค่าแก่การจดจำอะไรควรถ่ายทอดต่อเนี่ย มันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วพอจะมีแนวทางแก้ไขหรือทางออกอะไรบ้างไหมครับ เท่าที่เห็นเหมือนเคยได้ยินว่ามีพวกแพลตฟอร์มส่งข้อความที่มันลบตัวเองได้หลังอ่านอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ก็มีความพยายามหาทางออกกันอยู่ อย่างที่คุณว่ามาพวก ephemeral messaging หรือข้อความที่หายไปเอง หรือบางทีก็มีแนวคิดเรื่องการเสื่อมสลายของข้อมูลดิจิตอลหรือ digital decay ที่แบบพยายามให้ข้อมูลมันค่อยๆ หายไปเองตามธรรมชาติ เหมือนในโลกจริงๆอะค่ะ
อ๋อ ให้มันค่อยๆ หายไปเอง
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ มันก็เจอแรงต้านไม่น้อยเหมือนกัน
อ้าวทำไมล่ะครับ น่าจะดีใช่ไหมครับ
เก็บหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หรือหลักฐานทางคดีความต่างๆ อีก มันเลยเป็นการชั่งน้ำหนักที่ยากมาก ระหว่างความต้องการที่มันต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ
แล้วมันไม่ได้มีแค่ผลกระทบภายนอกนะคะ มันมีผลกระทบทางจิตวิทยาด้วย คือการที่เรารู้ตัวอยู่ลึกๆนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราพูดในวันนี้เนี่ย มันอาจจะถูกบันทึกไว้ แล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะถูกค้นเจอ ถูกเอามาตัดสินใหม่ได้
อืม ครับ
มันอาจจะทำให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ นักจิตวิทยาเขาเรียกอาการแบบนี้ว่า การเซ็นเซอร์ตัวเองล่วงหน้าค่ะ anticipatory self-censorship
การเซ็นเซอร์ตัวเองล่วงหน้า
ผิดไปจากบริบทเดิม โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ ๆ ที่เขาโตมากับโลกแบบนี้เลย ไม่เคยมีประสบการณ์แบบโลกก่อนยุคดิจิตอลนะคะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาละครับ งั้นสรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่ต้องหาจุดสมดุลใหม่เลยนะครับ ระหว่างการที่เราอยากจะเก็บรักษาข้อมูลสำคัญสำคัญที่เป็นประโยชน์เอาไว้ กับการที่เราต้องเปิดโอกาสให้ผู้คน ให้สังคมได้เติบโตได้เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ แล้วก็ก้าวข้ามอดีตไปได้
ครับ แล้วก็ยังต้องหาความสมดุลระหว่างเรื่องความโปร่งใสกับเรื่องความเป็นส่วนตัวอีกด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่ ที่น่าสนใจมากๆสำหรับดิฉันนะ คือปัญหาที่ตอนแรกมันดูเหมือนเป็นเรื่องทางเทคนิคล้วนๆเลย เรื่องการจัดเก็บข้อมูล การเข้าถึงข้อมูลอะไรพวกนี้ แต่พอคุยกันลึกๆแล้ว มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ผูกพันอย่างลึกซึ้งกับคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับตัวตนของเราเลยนะคะ ว่าเราคือใคร เราเติบโตเราเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วเรามีความสัมพันธ์กับอดีตกับปัจจุบันของเราแบบไหน
อืม จริงครับ
ไอ้ความขัดแย้งของความทรงจำดิจิตอลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเราเลยว่า เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนประสบการณ์ความเป็นมนุษย์ของเราในระดับที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นผิวเผินเยอะเลย
ครับผม
คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ แล้วเราจะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้ยังไง สมดุลระหว่างการที่เราจดจำแทบจะทุกอย่างได้ กับการที่เราต้องเปิดพื้นที่ให้เกิดการอภัย การเปลี่ยนแปลง แล้วก็การก้าวต่อไปข้างหน้า ในยุคดิจิทัลนี้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ